สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isuzu tay Channel นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจปาล์มอีซูซุค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นรถรุ่น standard นะคะ สวยงามมากๆนะคะ คันที่อยู่ด้านหลังนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นรถรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S สีขาวนะคะ เป็นตัว standard เลยตัวเริ่มต้นนะคะ ราคารถสีขาวเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินและสีเทาแลมโบเพิ่มค่าสีเมทัลลิก เจ็ดพัน บาทนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะเรามีจัดโปรโมชั่นเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าออปชั่นภายนอกภายในพร้อมตกแต่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
Wow.
คันนี้เลยค่ะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเรามีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ แต่คันที่เรากำลังรีวิวอยู่ตอนนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคารถสีขาวอยู่ที่ เจ็ดสามหนึ่ง สีบรอนซ์เงินและสีเทาแลมโบนะคะ เพิ่มเมทัลลิก เจ็ดพัน บาทเป็น เจ็ดสามแปด นะคะ อ่า จะเห็นเลยนะคะว่าจะมีโลโก้โครเมียมอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เราเรียกว่ากระจังหน้าแบบ three dimension นะคะ ก็คือกระจังหน้าเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย นะคะ แล้วก็เถิบลงมาด้านข้างนิดนึงนะคะ เราจะพบกับ ไฟเลี้ยว และไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ ก็คือไฟหน้าธรรมดาที่มองเข้าไปแล้วเห็นเป็นหลอดไฟสีส้มๆแบบนี้นั่นเอง นะคะ เถิบลงมาด้านล่างนะคะ เราจะพบกับช่องสำหรับอัปเกรดใส่ไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น standard รถเดิมๆเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า ที่เปลี่ยนไปอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นเรื่องของฝากระโปรงหน้านะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าแบบ ที่มันจะมีเส้นคู่แบบนี้ นะคะ อันนี้คือเป็นฝากระโปรงหน้าแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกัน แล้วก็ไปชมภายในของตัวรถกันนะคะ คันนี้นะคะเรามีการเปลี่ยน จากล้อกระทะนะคะ เปลี่ยนจากล้อกระทะเป็น ล้อแม็กให้นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เป็นลาย ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ เราใส่เป็นยาง ดีสโตนให้เป็นยางไทยนะคะ แล้วก็หน้ายางเนี่ยจะอยู่ที่ สองสี่ห้า สองสี่ห้าสี่ห้า สองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งพวกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาใส่เป็นน็อตเดิม นะคะ แล้วก็พวกชุดแต่งต่างๆก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเราจัดทรงให้อยู่หน้าสองหลังสี่นะคะ จัดทรงให้อยู่หน้าสองหน้าสองหลังสี่นะคะ แล้วก็มีการกลับแหนบด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แก้เพลายันให้เรียบร้อย นะคะ ทรงสวยมากๆล้อไม่ยื่นนะคะ ล้อไม่ยื่นนะคะอ่ะเดี๋ยวต่ายเทียบให้ดูด้านข้าง นี่ค่ะ อันนี้คือเราดูด้านข้างอยู่นะคะ ล้อไม่ยื่นเลยยังไงตำรวจไม่จับแน่นอนนะคะ ทรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของสเปคของล้อนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวที่แก้มก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Cab โฟร์ เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ปรับเลนด้วยไฟฟ้านะคะ ปรับเลนด้วยไฟฟ้าอ่าตรงนี้ยังเป็นเหมือนเดิมที่ดึงเปิดยังเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นสีดำๆอยู่ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายของเจ้าคันนี้นะคะ อ่า นี่เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แบบ หลอดไฟ นะคะ ยังเป็นไฟท้ายตัว standard อยู่นะคะ ก็จะได้หน้าตาไปแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ ก็คือจะมีเป็นเส้นคู่กันแบบนี้ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ กล้องถอยแบบ built-in นะคะ แล้วก็ที่ดึงเปิดเป็นสีดำ นะคะ อันนี้ก็คือด้านท้ายของตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ส่วนอุปกรณ์ตามมาตรฐาน อุปกรณ์ที่เราให้นะคะ จะเป็นพวกประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันสาดกระบะ liner นะคะ กระบะ liner เนี่ยก็จะเป็นงานแท้นะคะ เป็นงานแท้แบบหูเหล็ก นะคะ แล้วก็มีการรับประกันให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดหนึ่งปี นะคะ มีพ่นกันสนิมเคลือบสีให้นะคะ มีล้อแม็กให้นะคะ แล้วก็ยังมีกุญแจรีโมททรงศูนย์ให้นะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าแบบ Wi-Fi ให้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะอ่ะภายนอกก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะ ที่แผงประตูก่อนเลยนะคะ ก็จะมี soft touch นะคะ แต่ว่าเป็นแบบผ้านะคะหุ้มด้วยผ้า แล้วก็มีพวกฟังก์ชันกระจกต่างๆนะคะ ปรับเลนกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ล็อกรถนะคะ ล็อกกระจกขึ้นลงขึ้นลงอะไรพวกนี้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบยูรีเทนนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบยูรีเทนนะคะ แต่ว่ามีปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยมาให้ นะคะ แล้วก็อย่างที่ต่ายบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่ารถเนี่ยเรามีเพิ่มในเรื่องของกุญแจรีโมทมาให้นะคะอ่ะลูกค้าก็จะได้กุญแจรีโมทแบบนี้ไปทั้งหมดสองดอก นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นรีโมทเดิมนะคะ เป็นรีโมทเดิมๆที่มากับตัวรถนะคะ แต่ว่าเรามาอัปเกรดให้ลูกค้า เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้กัดดอกให้นะ ลูกค้าต้องไปกัดดอกเอานะคะ นี่ค่ะ ฟังก์ชันภายในของตัวรถนะคะ จอเนี่ยจะเป็นจอแบบใหม่นะคะ เป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มปุ่มหมุนๆนะคะ มันทำให้ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคอนโซลคอนโซลพวกนี้นะคะ ต่ายลองให้ดู อ่า หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเดิมนะคะ เป็นแบบเดิมอ่ะ อ่า นี่ค่ะ จอนะคะจะเป็นจอแบบใหม่นะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งหมด สาม ฟังก์ชันในหนึ่งหน้าจอในหนึ่งหน้าจอนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของข้อมูลของรถนะคะ แล้วก็มีพวก audio ต่างๆ แล้วก็เป็นรายละเอียดรถยนต์แบบนี้เลย นะคะ นี่แล้วก็ฟังก์ชันของแผงแอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นมีทั้งหมด หก เกียร์ นะคะ แล้วก็จอ แล้วก็กล้องบันทึกหน้านะคะ เราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินสายเก็บสายให้อย่างอย่างเนียนกริบเลยนะคะ กล้องก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแบบ Wi-Fi นะคะ สามารถดูได้เรียลไทม์เลย ตัวนี้เลย นะคะ คมชัดระดับ เขาเรียกอะไร ทู เค นะคะอ่า ส่วนในเรื่องของเบาะนะคะ เบาะก็เป็นเบาะแบบใหม่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะดีไซน์ ดีไซน์ใหม่ นะคะ นี่แต่ว่าเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าแต่ว่าเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนั่นเอง นะคะ นี่ค่ะ ภายในในห้องโดยสารก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนที่สองกัน อ่าห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะ ด้วยความที่เป็นตัว standard เป็นตัว S นะคะ เราจะไม่ได้มีตัวไล่ฝ้าให้นะคะ แต่ว่าเบาะเนี่ยก็คือสามารถพับได้แบบนี้เลย พับเบาะได้แบบนี้เลยนะคะ เครื่องมือแม่แรงก็จะมีให้ นะคะ สามารถดึง ตรงนี้ขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน นะคะ มีช่องสำหรับใส่ของ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้และฝั่งโน้นนะคะ มีทั้งหมดสองช่องเลย นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นตัว standard นะคะ ก็จะไม่ได้มีแอร์หลังมาให้นะคะ ไม่ได้มีตัวชาร์จแบตด้านหลังมาให้นะคะ แต่ว่าทุกอย่างลูกค้าสามารถอัปเกรดได้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังติดตั้งในเรื่องของ คิ้วกันสาดให้อยู่เลยนะคะ นี่ คุ้มมากๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคัน นี่ค่ะ อ่า ทรงสวยมากๆนะคะ ทรงสวยมากๆเลย ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่า อ่าทุกท่านที่กันเดินดูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ก็คงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าคันข้างหลังเนี่ยตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ตัว S เนี่ยพร้อมล้อแม็กพร้อมจัดทรงสวยๆแบบนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สเต็ปแบบคันด้านหลังเลยนะคะ ชุดแต่งตามที่ไต่แจ้งไปเลยนะคะ ได้แบบนั้นเป๊ะๆโดๆเลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของล้อแม็กเนี่ยเราจะมีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ประมาณ สิบสี่สิบห้า ลาย นะคะ แล้วก็ พวก เขาเรียกว่าอะไรอะพวกรีโมทพวกกล้อง หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งตามมาตรฐานพวกนี้ลูกค้าได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนในเรื่องของฟิล์มนะคะ ฟิล์มถ้าเป็นตามแพ็กเกจของเราที่เราให้เนี่ยจะเป็นฟิล์มลามิน่านะคะ เป็นฟิล์มดำลามิน่าแต่ว่าลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เป็นเขียวใสได้นะคะ สามารถแจ้งได้เลยไม่เพิ่มเงินนะคะ แต่ว่าฟิล์มเขียวใสเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของลามิน่านะคะ จะเป็นเกรดของทางร้านนั่นเองนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยจัดทรงแบบนี้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นค่ะ ตบมือ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ ค่างวด แปดสิบสี่ งวดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก แปด บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยของเราต่ำมากนะคะ ดอกเบี้ยของเราจะอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นของเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยสนใจนะคะ อยากได้รถแบบนี้นะคะ แล้วก็เงินดาวน์เท่านี้พร้อมค่างวดแบบนี้ รับดอกเบี้ย สองจุดแปด แบบนี้นะคะ ให้จองและทำสัญญานะคะ ภายในเดือนมีนาคมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ผลไฟแนนซ์เนี่ยอยู่ได้ทั้งหมด สาม เดือนนะคะ จะรับจะรับรถช่วงเมษาก็ได้นะคะ ก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์ได้หมดนะคะ แต่ว่าขอให้จองนะคะ แล้วก็ทำไฟแนนซ์ภายในเดือนมีนาคมเท่านั้นเองนะคะอ่ะก็จะได้แบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายพาดูทรงอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะจัดทรงอยู่ที่หน้าสองหลังสี่นะคะ พร้อมกับแหนบแล้วก็พร้อมแก้เพลายันเรียบร้อยนะคะล้อไม่ยื่น ล้อไม่ยื่นนะคะ สามารถเลือกลายได้นะคะ สองหมื่นเก้าพัน ไม่แพงนะคะ ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก แปด บาทเท่านั้นเอง นะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยมั่นใจว่าถูกที่สุดในตลาดแล้วนะคะ สองจุดแปด นะคะ อ่า นี่เลย โดยที่อุปกรณ์ โดยที่อุปกรณ์ตกแต่งตามมาตรฐานนะคะ พวกประกันพวกจดทะเบียน พวกประกันพวกจดทะเบียน พวกอุปกรณ์ตกแต่งตามมาตรฐานพวกนี้ลูกค้าได้ไปครบเลยนะคะ ลูกค้าจะใช้แค่เงินจอง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีไฟแนนซ์ดูแลให้ถึงที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถให้ฟรีถึงบ้านด้วยเช่นเดียวกัน นะคะอ่ะ ถ้าเกิดว่าติดขัดผู้ติดขัดด้านไหนนะคะ กราบขออภัยด้วยนะคะอ่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ อยากให้ต่ายมารีวิวรถรุ่นไหนนะคะ ขอคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต่ายขออนุญาตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ